สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะโม
มา
Channel จะมา
มาหยังครับ มากิน
นอนนะครับ
มากินยา
พอจินดา
เป็นหยังคือบ่สบายครับบอกพี่น้องฟังดู
เป็นหวัดครับ
เป็นหวัดไปไสมาคือเป็นหวัดครับ
ตากแดดมาครับ
ตากแดดมาโอ้ไปตากแดดเมื่อวานบ่ครับ
พ่อพ่อพาไปเที่ยวครับ
โอ้ <laughs> หมายความผิดพ่อบ่บ่ครับเนี่ย โอ้ยพาไปเที่ยวแล้วตากแดดเลยเป็นไข้บ่ได้ไปโรงเรียนจ้อยบ่ครับ
ครับ
ถ้าบ่สบายก็ต้องกินยานะครับเนาะ
ครับ
กินยาพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
โอเค โอ้ กินได้มันบ่ครับ เอาซ้อนหนึ่งเนาะครับเนาะ อันเมื่อวานวันอาทิตย์พี่น้อง พาเพิ่นไปทำบุญ ไปตากแดดถึกแดดบ่ได้โอ้ยมื้อนี้ขาดมื้อนี้คือบ่ได้ไปโรงเรียนเลยบ่บ่ครับ แม่นบ่ครับ
ครับนั่นครับ
โอ้ยหมู่บ่คิดฮอดเอาเอาขามา
ไปดู ไปสี่คนมาครับ
เอากินโชว์พี่น้องเบิ่งดู ค่อยๆค่อยๆเด้อ ขมบ่ ขมบ่ครับโอ้ยสั่นขนเลย กินน้ำกินน้ำ กินน้ำนะ มันสิเช้าบ่ครับมื้ออื่นนี่คิดว่าสิไปโรงเรียนได้บ่ครับ ไปได้บ่ครับโรงเรียนมื้ออื่นครับ
ไปไม่ได้ครับ
เอาเดี๋ยวพอคำเบิ่งหัวดู โอ้ยสอสอนะโมบ่สำบายพี่น้องเอ้ยอาจจะฟ้าวไปแม่นล่ะยังบ่สวัสดีพี่น้องอยู่ มื้ออื่นไปบ่ได้อีหลีแม่นบ่เนี่ย
ครับ
อืมเอาบอกพี่น้องได้ไหมล่ะก็สิไปแล้วก็ได้
ไปนอนแล้วเหรอครับ
เว้าดังๆเวลาเว้า
จะไปนอนแล้วเหรอครับ
เอ้ย กินยาแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
ครับเนาะเอาก่อนสิก่อนสิไปนอนนี่บอกพี่น้องว่าจั่งใดล่ะ
กดติดตามให้นะโม Channel ด้วยนะครับ
ครับเก่งมากไปไปนอนไปบัดนี้ไป